สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาชมมาเชียร์และสนุกกับคอนเสิร์ตและการประกาศผล The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 7 ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ในวันที่ 1 พฤษภาคมแล้วก็หาซื้อบัตรเข้าชมได้แล้วครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา ซึ่งวันนี้เราก็มีภาพบรรยากาศการเปิดขายบัตรวันแรกที่อาคาร GMM Grammy โดย 3 ผู้เข้าแข่งขันที่ไม่ได้ไปต่อ นั่นก็คือซิลวี่ แอปเปิลและจูเนียร์
ต้องเป็นราคาถูกนะเท่าไหร่อ่ะแปดพี่จะ800ไม่มีเหรอ
800ไม่มีต้องเป็น500 800หมดแล้ว
แล้ว500มันนั่งตรงไหน
500จะเป็นชั้นบนนะคะ
มันจะเห็นไหมล่ะมันจะเห็น
ก็จะไกลนิดนึง ขอบคุณค่ะ นี่คือเวที
เหมาหมดเลยไหมคะ อันนี้เห็นหน้าชัดกว่า แต่อันนี้มันจะเห็นกลางๆกว่า
นั่งไหนก็ได้
เรามีตั๋วรอบพิเศษนะครับ ฟังอย่างเดียว ฟังอยู่ข้างนอก
เอาหู แนบประตูแล้วฟัง
และพวกเขาทั้ง 3 คนยังได้ไปร่วมขายเสื้อ และรับบริจาคเงิน เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่ภาคใต้อีกด้วย ซึ่งถ้าใครอยากจะร่วมบริจาคด้วยแล้วก็คุณสามารถบริจาคได้ที่บัญชีนี้เลยครับ
ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็คนไทยด้วยกันก็อยากให้มาช่วยร่วมบริจาคไทยช่วยไทยนะครับ ตอนนี้ภาคใต้เป็นภาคตอนนี้น้ำท่วมอยู่ เราก็ไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไง คือตอนนี้เราก็ช่วยกันเต็มที่ครับผม
ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ช่วยกันมาบริจาคให้กับผู้ประสบภัยนะคะ ทางภาคใต้แล้วก็ที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ ก็อย่างน้อยก็เป็นมนุษย์โลกด้วยกันนะคะ ก็อยากให้ช่วยๆกันนะคะไม่แค่เงินไม่กี่บาทก็ช่วยได้แล้ว ยังแบบเล็งเห็นเขาว่ามีประเทศญี่ปุ่นที่ประสบปัญหาแล้วก็ประเทศไทยของเราด้วยค่ะก็ให้ ใจบุญก็มาช่วยกันบริจาค ไหนก่อน
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็ไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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  ตับตับ โอ้ยมีกับโบยมีกับโบยมีกับโบย พอ บาท2 บาทกี่บาทก็ทำบุญนะครับ ขอบคุณครับ
ช่วยๆกันนะคะ ช่วยคนไทยด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ